กรโอเค you understand เข้าใจใช่ไหมคะโอเค รู้เรื่องนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะขอใบเดียวใครมี8ใบก็เก็บไว้นะคะระวังคนข้างๆยืมไปแล้วนะคะก็เอามาคืนด้วยนะจ๊ะ ให้ปอบอกดีกว่าชอบเลขไหน
2ครับ
ชอบเลข2ค่ะหมายเลขแรก
นี่มีนี่ก็มีนี่ก็มี
มีหมายเลข2นะคะ
ไม่มีซะแล้ว
หมายเลข2ไม่มีก็แอบเปลี่ยนใบก็ได้เราจะทำเป็นไม่เห็นนะคะ
แล้วก็เอาหมายเลข
หมายเลขต่อมา
เลขต่อไปเลยนะคะ
เลขที่ออกคือ
9ครับนี่
29
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
อ่ะ 29
มีไหมพี่โอเค
ใครมีตรงนี้ครบสองตัวบ้างคะ
29 มี นี่ไงครับตอนนี้มี2ตัว2 ตัวหมดเลย
ต้องครบ 4นะต้องครบ4 นะคะ
ไอ้ตัวครับ1ครับ1 ก็ยังเหลือโอ้โหยังเหลืออีก3คนตายแล้ว
2 9 1 อ่ะใครมี3ตัวแล้วยกมื
291 291 291 291 291 291 ไอ้ตัว
อนิดนึง เตรียมตัวนะคะ ถ้าครบ4 ถ้าครบ4 ตัวนะ
อีกหนึ่งตัวนะคะ
อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะครับ
ค่ะ
7ครับ7โอ้นี่มีจริงๆ291 7มีไหมครับครับเชิญเลยครับมีไหมอ่ะ
2917นะคะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
2917นะคะมาด้านหน้าเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยนะคะ
ไม่มี โอ้ แต่เขาได้ 4คนเอาครบแล้วครับ
เอามาให้ตรวจด้วยเอามาให้ตรวจด้วย
ต้องเพิ่มอีกใช่ไหม
มีกี่ท่านมีกี่ท่าน
ตรวจเสร็จแล้วเราไม่คืนนะคะ
แจกไปเลยค่ะของที่ระลึก
เป็นของรางวัลนะครับเป็น voucher ไม่ต้องจ่ายภาษี3ปีนะครับจากกรมสรรพากร
ล้อเล่นนะ ปอยอย่าลงไปสิคะอย่าลงไปค่ะมีเส้นบางๆกั้นไว้ค่ะนี่ นะมีไหมคะ
นี่ครับผม
มีไหมคะกี่ท่านกี่ท่านเดินมาเลยเดี๋ยวเราแจกเลย
เป็นของที่ระลึกนะครับจากกรมสรรพากรนะครับ
4ตัวนะคะ
สีนี้เก็บไปใส่
2
ครับ
ที่บ้านนะคะ
พี่ผู้ชายอยู่ไหมครับพี่ผู้ชาย
2917
ครบไหมครับ
ครบไหมคะ4ตัวอักษรค่ะ4ตัวเลขค่ะ
2917
2917นะคะมีแค่2ท่านเองเหรอ
ผมเยอะกว่านี้นะ
มีแค่ 2 ท่านเองเหรอ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแจกนะคะของรางวัลต่อไปละกันนะคะขอเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงเนาะ
ใหญ่กว่าชิ้นใหญ่ๆกระเป๋านะครับ
ชิ้นใหญ่ดีกว่า ถามว่านะคะ
เว็บไซต์ของ ยังไม่ได้ถามเลยของที่ไหนยกแล้ว
นะอาจจะถามแบบเว็บไซต์แฟนคลับปออะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ถามละกันว่าสโลแกนของเราค่ะกรมสรรพากรเนี่ยมีสโลแกนว่าอะไร
อ้าวพูดเลยครับ
Come on man come on มาแล้วมาแล้วอะไรนะคะ
ครับเลยครับมาเลยครับ
ฝ่าฝูงชน อะไรนะคะ
ถูกไหมถูกครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะเป็นที่เตือนใจให้
ถูกต้องค่ะ
นี
ประชาชนนะคะ
มารับเลยนะคะของรางวัลชิ้นใหญ่ของเรานะ
่ ครับไปรับนะครับของรางวัลนะครับ
อย่างนี้ก็เป็นต้นนะคะเอ
จ๊ะ
อย่างนี้เป็นต้น
มี่อันนี้เราก็ให้ประชาชนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ